ก็ขอสวัสดีพี่น้องชาวยูทูบเบอร์ทุกคนทุกท่านนะครับ คลิปนี้จะพามา ลุยตามคันนา แล้วก็เอามุ้งดักปลาเนี่ยครับ ที่สั่งมาจาก Lazada ราคาแปดสิบบาท นะครับ จะเอามา ทดลองทางน้ำไหลดูครับ เผื่อ นะครับ เผื่อมี ปลาตัวใหญ่ๆอย่างเช่นปลาช่อนปลาดุก ปลาหมอ อะไรก็แล้วแต่ที่พาเป็นปลานะครับ เดี๋ยว ถ้าเป็นมองเดี๋ยวตอนเย็น อาจจะไปใส่ที่เดิมนะครับ เพราะว่า ปลาเยอะครับ นะครับถึงที่หมายแล้วครับ นี่ เป็นทางน้ำไหลนะครับ ก็เราจะทดสอบแบบ ไม่ต้องแหวกว่ายอะไรมากมายครับ เพียงแค่ใส่แบบนี้นะครับ เพียงแค่ใส่แบบนี้ นะครับ ไม่ต้องมีพิธีรีตองอะไรมากมายครับ แล้วแต่ แล้วแต่ตัวไหนจะเข้ามานะครับ ก็มันเป็น มันเป็นมุ้งอยู่แล้วครับ นี่ครับ วิธีใส่ ก็ เป็นทาง น้ำไหลแบบนี้นะครับ ก็ไม่ต้องทำอะไรมากมายครับ นะครับ น้ำก็ไหลแรงพอสมควรนะครับ ก็จะรอดูครับ รอดูช่วงตอนเย็น นะครับ ทางน้ำไหลแบบนี้ ครับเผื่อจะมีลุ้นนะครับ ถ้าเราใส่แบบไม่มีที่น้ำไหลเลยอาจจะ ไม่ค่อยมีลุ้นสักเท่าไหร่นะครับ นาก็จะประมาณนี้นะครับดูสิครับ ปีนี้ก็น่าจะได้ข้าวหลายกระสอบ นะครับ เพราะว่า ผมลงทุนตัด ใบข้าวตรงนี้ กับส่วนของตรงนี้ครับ ตรงไหนที่มันสูงมาก่อนนะครับผมก็เลย ไล่ตัดไปครับพอมันเจริญเติบโตมาดูครับ สวยงามมากนะครับ ครับแต่ก็มีบางส่วนนะครับที่มันล้มนะครับ แต่ก็ไม่เป็นไรครับ ไม่เป็นไร ครับ โอ้โหสิ้นสุด นะครับ ข้าวเริ่มหักหมดแล้วนะครับดูครับ นี่ก็ของพี่สาวครับพี่หนิงครับ ก็ ดูจากบริเวณแบบนี้แล้วโอ้โหดูครับพี่น้อง ก็ต้องทำใจนะครับเป็นฤดู หน้าฝน เดือนหน้าก็จะเข้าเดือนพฤศจิกา จะเข้าสู่เดือนเกี่ยวข้าวนะครับ แต่ทุกพื้นที่ตอนนี้ก็ลงเกี่ยวข้าวแล้วครับ แต่ ก็ไม่สามารถ หลบหนี ช่วงพายุ ฤดูฝนเข้ามาได้ครับ ก็คลิปนี้ หวังว่าทุกคนจะเข้ามารับชมแบบ เต็มอิ่มนะครับ ก็ ฝาก กดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่ง กดแชร์ ครับ ฝากให้กำลังใจ ในกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาด ชมคลิปต่อไปได้นะครับ คลิปก็จะนำเสนอ ทุกวันบ้างเว้นวันบ้างครับแล้วแต่ ถ้ามีเวลาถ่ายครับ ครับ โอเคครับ นี่คือพื้นที่ที่ ผมจะต้องมาดูแล ครับ นาพ่อกับนาพี่ครับ นะครับ โอเคนะครับ สำหรับคลิปนี้ ก็ขอ ครับ ฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ